แพรวพราวเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกรับเสียดายอดีตสามี เพราะคนด่าว่าชั่ว แพรวพราว แสงทอง เปิดใจผ่านมรสุมดราม่า แจ้งเปลี่ยนป้ายวงใหม่ปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์ ตอบชัดโอกาส return ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ เปลี่ยนป้ายวงใหม่ปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์ หมอลำซิ่งสาวคนดัง แพรวพราวแสงทอง เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกค่ะ หลังฝ่ามรสุมดราม่าเลิกรากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กทิติวุฒิ ดราม่าส่งผลกระทบทุกอย่างชีวิตคนรอบข้าง องค์กรการทำงาน เจ้าภาพแรกๆเจ้าภาพก็ลังเลใจมียกเลิกไปงานเดียว แต่ว่าเป็นปี 68 งานเดียว 13 เมษายน 68 แล้วทีนี้เราก็คิดว่าน่าจะมีงาน 2 3 4 ที่จะยกเลิกมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มี มันก็การันตีจากการทำงานคุณภาพของเรา เวลาไปแสดง FC ก็ยังเยอะอยู่ ในตอนแรกคิดว่าออกหน้าเวทีมันต้องมีคนชี้หน้าด่าฉันแน่นอน หรือว่าโยนของขึ้นมาเราก็คิดว่ามันเป็นไปได้หมด เพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันเป็นยุคของโซเชียลค่อนข้างจะรุนแรง บางคนเขาไม่รู้เรื่องของเราสองคนมันเป็นมายังไง ไม่มีใครรู้ แต่ในเมื่อสังคมได้ยินข่าวออกไปแบบนั้น เขาก็ตีความว่าอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วเราก็รู้อยู่แก่ใจ ว่าเราทำอะไรคิดอะไร เราไม่มีใครดีสมบูรณ์แบบแบบ 100% แน่นอนค่ะ ซึ่งสำหรับคนที่ชอบเม้นด่าใครแรงๆ เราก็อยากให้มีสตินิดหนึ่ง ถ้าเขาสติแตกอาจจะฆ่าตัวตาย อาจจะรับไม่ได้เหมือนกับที่เราเจอ มันหนักเขาอาจจะทิ้งทุกอย่างแล้วไปโดดน้ำตายไปเลยก็ได้ แต่เราไม่ได้คิดอย่างนั้น เรายังมีครอบครัว มีลูกสองคนที่ต้องดูแล แล้วก็มีทีมงานอีกค่ะ ซึ่งมาเจอทีมงานวันแรกรู้สึกว่าทุกคนอยากเข้ามากอดให้กำลังใจ คนที่อยู่กับเรารู้ว่าเรานั้นเป็นยังไง สู้มากแค่ไหน เราทำงานทุกวันไม่ได้ไปไหน คนใกล้ตัวจะรู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันขนาดนั้น ปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์เปลี่ยนป้ายวงใหม่แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าบิ๊กเขาไม่ได้มาขึ้นแล้วค่ะ ถ้าเราใช้แสงทองฟินแลนด์บางคนก็ถามหาเขา ถามหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาไหม จริงๆเราใช้ชื่อแพรวพราวแสงทองมาตลอด เพิ่งเปลี่ยนมาได้ 3 ปี ตอนแรกก็ใช้แพรวพราวแสงทอง ต่อมาใช้ท็อปไลน์เด่นชัยแพรวพราว แล้วพอที่พี่เด่นออกก็กลับมาใช้แพรวพราวแสงทองต่อ พอบิ๊กเข้ามาก็เลยเปลี่ยนเป็นแสงทองฟินแลนด์ ในตอนนี้เหลือเราบริหารแค่คนเดียวเอาเป็นชื่อเราดีกว่าค่ะ